ไม่ได้เข้าร่วมเหรอ
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมครับ
ไม่
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ไม่เอาทำดีๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยิ้มแฉ่ง พรุ่งนี้คือพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ไปเรียนค่ะทุกคน แต่ว่าพี่ธีก็ต้องมีเตรียมสอบเดือนนี้นะ ก็ต้องเรียนสอบเดือนนี้ เห็นมีส่งแนวข้อสอบมาแบบเต็มเลยเยอะเลย ไฟอะไม่ว่ามันมืดไปหรือเปล่า
อืม ใช่มืดมาก
วันนี้พี่ธีไปทาน
เล่นลุมกันเลยเหรอ
ปลาทับทิมทอดกระเทียม พี่ธีทานเก่งมาก พี่ธีทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหม พี่ธีทานไปครึ่งตัว
ใช่
ใช่ ทำไมต้องใช่ใช่อย่างเดียว
ใช่
ไม่ต้องใช่ใช่ อันนี้กล้องหน้าพี่ธีเหมือนมีว่ามันไม่ค่อยชัดนะ ถ้าไม่ได้เปิดไฟมันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเรา ตอนนี้เรายังไลฟ์ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ยังไลฟ์ช่องทาง YouTube ไม่ได้เลย แต่ว่าแพลตฟอร์มอื่นๆยังคงไลฟ์ได้ปกติ แต่ตอนนี้เราก็นะ อย่างที่บอกอะเราก็เน้นช่องทาง YouTube หรือบ้านแดงอยู่ค่ะตอนนี้ แล้วพี่ธียิ้มเฉ่ง เอากล้องทำไมมันสอบกันเมื่อไหร่ทุกคนดู ยังไม่3 ทุ่มเลย <laughs> พรุ่งนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน 230เมื่อยไหม จะเป็น230ใช่ไหม เออใช่ใช่เออหน้าอย่างนั้นแหละหน้าอย่างนั้นแหละจริง
สวัสดีครับ
3 นาทีวันนี้ขอแค่3 นาทีพอทำหน้า230ให้ดูหน่อยปิดท้ายหน่อย มาปิดท้าย230ไปละ
บาย